ภรรยาของผมเลี้ยงลูกสาวผมให้หน้าด้าน
โอ๊ยนี่นี่หยุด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 เลย ใครบอกว่าให้คุณกินสเต็กจานนี้นะคะ พอดีว่าฉันเสิร์ฟผิดจานเองอะค่ะ แต่ว่าสเต็กจานนี้เนี่ยมันราคาแพงกว่าที่พวกคุณสั่งตั้งสองร้อยบาท เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวลงบิลไว้เลยนะครับ
ไม่ได้ ผิดที่คุณเสิร์ฟผิดที่เองไม่ใช่หรอ ทำไมพวกเราต้องจ่ายเพิ่มด้วย
ลูกสาวของฉันพูดถูก มันเป็นความผิดพลาดของคุณ แล้วทำไมเราต้องจ่ายด้วย
พวกคุณกินไปแล้วนี่คะ อ๋อ หรือว่าที่ทำแบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่าอยากจะกินฟรีใช่ไหมฮะ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลย ใครใช้เธอเถียงลูกค้านะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้พนักงานเราเสิร์ฟอาหารผิด เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยทานฟรีได้เลยครับ
แล้วทัศนคติของพี่เด็กเสิร์ฟคนนี้ล่ะ จะแก้ยังไง
ขอโทษลูกค้าสิ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
แคนดี้ ได้กินฟรีด้วยอ่ะ รีบกินสิลูก เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน
ห้องของลูกค้าเนี่ยจะได้บัตรอาหารเช้าสองใบนะครับ บัตรอาหารอยู่นี้นะครับ
พี่คะครอบครัวเรามีอยู่สามคน ขอเพิ่มอีกหนึ่งใบได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แคนดี้เดี๋ยวพ่อซื้อเพิ่มอีกใบก็ได้
แคนดี้ กฎก็คือกฎ อย่าลืมสิ ว่าเราจองผ่านแอปกันนะ
ใช่ เอ่อ พี่คะ แต่หนูรีวิวโรงแรมให้พี่เลย แต่ว่าขอเพิ่มอีกหนึ่งใบได้ไหมคะ
เอองั้นก็ได้ครับ ยังไงก็ช่วยรีวิวคำชมนะครับ แล้วก็ใส่รูปถ่ายเข้าไปด้วย แล้วเดี๋ยวให้บัตรอาหารเช้าอีกหนึ่งใบ แล้วก็สามารถเช็คเอาท์ได้ช้ากว่าเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แคนดี้ลูกไปเรียนอะไรพวกนี้มาจากไหนเหรอ
ก็แม่ไงคะ แม่สอนหนูมาเยอะมากเลยค่ะ
รถผมต้องเข้าศูนย์อ่ะ ผมฝากลูกผมไปโรงเรียนคุณหน่อยได้ไหมครับ
เพื่อนบ้านกันไม่ต้องเกรงใจกันหรอกเดี๋ยวผมไปส่งให้
รถของพ่อฉันอะสี่ล้านเลยนะ พ่อของเธอขับแค่รถไฟฟ้าคงไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงๆ มันขึ้นอยู่กับว่าจะคุ้มค่าไหม
ฉันจะบอกอะไรให้นะ พ่อฉันอะเก่งมากเลยอะปีหนึ่งหาตังค์ได้เป็นสิบล้าน พ่อของเธอปีหนึ่งหาตังค์ได้เท่าไหร่หรอ อ๋อ ฉันรู้แล้ว พ่อของเธอมีตังค์ไม่เท่าพ่อฉันหรอก
เออเอานะไปขึ้นรถกันดีกว่าไปเด็กๆตั๊กผมอยากเปลี่ยนรถคันใหม่อ่ะวันก่อนลูกของเบสอวดรถของพ่อเขาใส่แคนดี้พูดจนแคนดี้ไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะผมสงสารแคนดี้อ่ะรถคือหน้าตาของบ้านเลยนะ
พ่อคะ ที่หนูไม่พูดเพราะว่าแม่สอนว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้ว อย่าพูดเรื่องส่วนตัวของบ้านไม่งั้นภัยพิบัติจะออกจากปากง่าย ถ้าอวดเหมือนบัตเทอร์เนี่ย เราก็จะมีคนร้ายจ้องมอง
คุณนี่ยังไม่ฉลาดเท่าลูกเลยอะนี่คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณเบสเนี่ยเขาโดนฟ้องเรื่องโกงตังบริษัท ทุกคนเนี่ยก็เอาแต่บอกว่าให้ซื้อรถดีๆแต่ใช้เงินเนี่ยมันก็ต้องคิดหน่อย รถเนี่ยเป็นเพียงแค่พาหนะฉันว่ารถไฟฟ้าคันนี้แหละดีที่สุดแล้วแล้วก็ไม่แพงด้วย
เราไปปิกนิกกันเถอะค่ะ สวัสดีซิริ ฉันอยากไปสวนสาธารณะใกล้บ้านน่ะ
ดูมามีหลายที่เลย จะไปที่ไหนดี
คุณเห็นไหมว่าลูกเนี่ยชอบรถคันนี้มากแค่ไหนฉันว่ารถคันนี้แหละเหมาะกับบ้านเราที่สุดแล้ว
พ่อคะ แม่คะ หนูไปซื้อไส้กรอกมา แล้วป้าเขาคงคิดว่าหนูยังเด็ก ก็เลยขายให้หนูไม้ละห้าสิบบาท หนูก็เลยบอกว่าหนูจะไปแจ้งตำรวจ แล้วเขาก็เลยขายให้หนูไม้ละสิบห้าบาท หนูเก่งไหมคะ
ลูกสาวแม่เนี่ยเก่งที่สุดในโลกเลยจ้ะ
ที่รัก แคนดี้ยังเด็กอะเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุผลของผู้ใหญ่เยอะมากมันจะดีเหรอ
มันจะไม่ดียังไงล่ะเด็กผู้หญิงเนี่ยมันก็ต้องแบบนี้แหละเวลาออกไปสู่โลกภายนอกเนี่ยจะได้ไม่โดนคนอื่นรังแกแล้วแบบนี้เนี่ยลูกเราก็จะได้รู้ด้วยว่าอะไรดีหรือไม่ดี
ใช่แล้วค่ะ แม่สอนหนูมาเยอะมากเลย และแม่ยังบอกหนูอีกนะคะว่าถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยอยากหักหลังคนอื่น แล้วก็ชิดจูบคนรอบข้างให้มากๆด้วย
แบบนั้นมันเหมือนโกหกเขาหรือเปล่าวะ
พ่อคะ ไม่มีใครอยากมีเพื่อนที่ชอบทำให้หมดความหวัง แล้วก็หมดความสนุกหรอกนะคะ และตอนนี้พ่อก็ยังทำให้หนูผิดหวังด้วย เรามีอะไรดีๆ แล้วก็ต้องช่วยกันสนับสนุนไงคะ
ลูกสาวพ่อเนี่ยเก่งที่สุดเลยเด็กขนาดนี้ก็รู้เรื่องแล้วเหรอเนี่ย
พ่อแม่ต่างหากที่สอนหนูมาดี แม่คะ พ่อคะ เดี๋ยวหนูขอออกไปเล่นตรงนู้นก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
ที่รักโชคดีนะที่ครอบครัวเรามีคุณอยู่อะ
คุณดูนี่สินี่คือเงินเก็บเล็กๆน้อยๆที่ฉันเก็บไว้ให้ลูกของเราดีกว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อของแพงๆแล้วทำให้เรามีหน้ามีตาและนี่คือความมั่นใจที่แท้จริงของลูกในอนาคตเวลาที่ลูกเรามีเงินเก็บเนี่ยก็จะทำให้ลูกเนี่ยผ่านทุกความเสี่ยงไปได้
ขอโทษนะที่รักที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณสอนลูกแบบนี้
ฉันและคุณเนี่ยต่างก็อยากให้ลูกเติบโตมาในสังคมได้เป็นอย่างดีสิ่งที่เราทำได้ก็คือการให้เกียรติแล้วก็รักลูกให้มากๆแล้วก็สอนวิธีเข้าสังคมบางทีเนี่ยเราก็ต้องกล้าเป็นคนที่หน้าด้านเพื่อที่จะได้บทเรียนกลับมาแล้วลูกเนี่ยก็จะได้ทันคนแล้วก็อยู่ในสังคมนี้ได้ด้วย